หยุดเนาะจ้ะก็สิพามา เบิ่ง กระเจ้าสิดเบ็ด ตกปลา หากินแบบธรรมชาติ เบิ่งบรรยากาศรอบนอก รอบๆคลอง น่าได้แล้วหนึ่งตัว
พระนักบวช
<laughs>
ได้เอากล้องอันนั้นมาเนาะ
บรรยากาศบรรยากาศ หืม
ได้เอากล้องอันนั้นมา
ไม่ได้เอามาแล้ว
ถ่ายวิดีโอได้ดิ
ไหนปลามองบ่เห็น เออ พอได้ทอด มาอีกแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัว ของสี่ของสี่เนาะแถวนี้ของสี่ของหลวง <laughs> ทางนี้ทางนี้จับกล้องแล้วบ่หมานเลยทางนี้ อีกแล้วหนึ่งตัวมาอีกแล้วมาอีกแล้วใส่ใส่ใส่ มาอีกแล้วหนึ่งตัว มาอีกแล้วอ้าวทางนี้ทางนี้ก็พอได้อยู่ได้เนาะ มามา
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ตัวดีตัวงามนั่นแหละ
ใสใสมาแล้วอยู่ใสมาอีกแล้วหนึ่งตัว